อกหักน้องคนนี้มือน้อง ขยี้ใจที่แล ลาน ทางตะวันที่อยู่ในทาง สวรรค์ บาดคำหอนขอมีความใจขอความเพียรเรื่องทางไอไปจึงบ่ลืมแม่เก็บเรื่องก็คงเสือคำเขาเอาแต่นั่งจึงสูงอย่ามีห้อยเพื่อนเพื่อนของไอ้ก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมีบอนต้นพ่อได้เห็นต่อแม่นักน้องหนักนวงปานใดแม่นักน้องหนักนวงปานใดแต่ว่าใจยังคิดเรื่องดีบ่มีบ้า ไอ้แต่งสา ที่คนไทย
เอาแม่แม่คนไหนอยากถ่ายรูปใกล้ชิดกับหลานจะเขาไปถ่ายด้านหลังเวทีได้เด้อค่ะเด้อ เอาเด็กถึงเด็กถึง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น นายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาบาดที่จริงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอจะใจแท้เด้จนว่ายังแท้นักแทนจะรอถ้าบ่อยากเห็นพัดมาพอ อายมารอผู้ใดน้ออยู่ข้าง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วนะคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแบวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่สองยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องว่าอยากเกิดสัญญาเจอบ่เห็น บ่เห็น อายเออ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นได้ สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมา บาดที่จริงดอกก็ยังตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหา บ่พอ จะใจให้เด้จนว่ายังแท้นักแท้จะรอถ้าบ่อยากเห็นพัดมาพออายมารอ ให้น้อ ค่ะ
คนโสดส่งเสียงหน่อยแล้ว
นัดกันอยู่ข้างเลยนัดกันอยู่ข้างเลยเด้อก็เลยว่าชื่ออยู่ข้างเวทีอะไรถึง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  ตกตะลึงอายมีผู้แล้วและเราแล้วผู้แลก็เลยแต่ให้บ่เศร้าตั้งแต่เราเข้ามาเป็นครูดอยดูอยู่ข้างเวทีตกตะลึงน้องมาเห็นเกิดสัญญาและเจอบ่เห็น บ่เห็น
เอาเยี่ยมกันต่อครับผมผลงานเพลงกูในช่วงนี้ครับ ผลงานเพลงของเพียวพาวสมเพชรสานะครับ ของบริษัทนกพงศกรและว่าอาไอสกุณาพร ปีนี้ฝนบ่ดีนะกันแล้งน้ำกันแล้งแห้งแห้งน้ำกันล้อกันกันล้อกันกันล้อให้ซอยบอ
คอยอยู่
น้องจ๋านะน้องก็ขาดน้ำ
หน้าทุ่งน้อยที่แม่ให้มา หน้าเป็นว่าไง ยังบอกเคยได้ว่าไทย รอจะให้เอาไทยเอามาดังดังดัง น้าทุกอย่างไปวัดว่า ขันจะขันบักหอยมันดังตรี พอฤดูที่ทำกิน เอากาปากลงดินบ่ได้
ที่ให้อายเฮ็ดจังใด หรือไอต้องไปปล่อยน้ำเสนาน้องที่เอาน้ำเขาไหลสำใด บอกมาไม่ไปไอพร้อมจะปล่อยน้ำไอสิไปปล่อยน้ำเสนาคนงามน่าเขาเป็นแห่งพ่อสิได้มีน้ำสิได้ขาดดองต้องนอนตามฤดู
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใจน้าให้แน่
น้องน้องจะมาขัดแขนนะน้องคือใหญ่ขัดแท้
น้าทุ่งน้อยๆอย่าขาดคนดูแล
สิอาสาเป็นคนคอยเช็คแค่
ไปน้ำใจหน้าให้
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่
อายอายจ้าขยับเข้ามาปล่อยน้ำใจน้าให้แน่
น้องน้องจะปาดขันแท้นะน้องคือใหญ่ขัดแท้
น้าทุ่งน้อยๆอย่าขาดคนดูแล
สิอาสาเป็นคนคอยเทแค่ ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่ ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่ ขอบคุณพวงมาลัยงามๆจากแม่ฮักน้องโคกนะครับผม
ขอบคุณแม่ฮักพระเอกโฮปด้วยนะครับ
น้องน้องสาปาดพันเทียนะน้องคือไงคันแท้
น้อยอย่าขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอยเสียใจ ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่
ขยับเข้ามาไปน้ำใจนะให้แน่
น้องน้องสาบาดพันเทียนะน้องคือไงคันแท้
น้อยอย่าขาดคนดูแล
ไอ้สิอาสาเป็นคนคอยเสียแค่ ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่ ไปน้ำใส่หน้าน้องแน่
สวดสวดจักบาทนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องก่อนอื่นก่อนใดครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมกับทีมงานนะครับขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวศาลเจ้าไก่ต่อนะครับลาดยาวนครสวรรค์นะครับพี่น้องหลายหม่องหลายบอนที่มาเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหกในค่ำคืนนี้ดีใจครับที่ได้มาพ่อพี่พ่อน้องทางนี้สา
มาจะไหนแม่
เพิ่นจ้างไว้สองปีแล้วเด้
อ่ะก็หก็จะได้แม่ปีนี้
เอาเพิ่นจ้างล่วงหน้า
โอป้าดขอ
งานนั่นยังบอกงานงานลอยกระทง
นี่ล่ะค่ะงานร้อย
แมนเพิ่นจ้างไว้ล่วงหน้าปีเจ็ดศูนย์ก็สิมาอีก
ปีเจ็ดศูนย์
อำเภอแม่วง
อุ้ยภาษีอายุฮอดพุ่นบ่ละเว้ย
อย่าเฝ้าตายนะมึง
มันมีไอ้
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องสุภูสุคนครับพี่น้องไม่กำลังใจมือนี้ขอให้โศกขอให้มันขอให้มังขอให้มีขอให้ลำขอให้รวยงวดสิมาถึกสามโตตรงๆเด้อสาธุ
อย่าลืมนะคะอย่าลืมนะงวดจะมาอย่าลืมซื้อนะคะ
ไม่ยังละสา
แปดเก้าแปด
เอ้ย มันจะออกดูแท้
ไฟศูนย์
โอ้ยนอ
ไฟซื้อแปดไฟซื้อแปดหกแล้วมันออกแปดเก้าเนาะ
สา
ค่ะ
พวกมากกูสงสัยอยู่อย่างเดียว
สงสัยอะไร
พี่น้องเพิ่นขึ้นหนังคือเบื้องหนังผีแท้
แอวพัด
สาแม่นเพิ่นมวนน้ำเฮามาสั่นเด้
เพิ่นมวนอยู่เพิ่นไก่แมงเบิงอยู่นั่นแหละเด้อเด้อเพื่อพระเจ้าลูกขืนก้อน
ตี แม่นบอก
ช่วงรับเรื่องต่อก่อนคุณราคา
เพิ่นลูกอยู่สา
ลูกหยัง
ลูกไปเงี้ยว
เอ อมันก็เรียนเหมือนละคนแล้วมันก็ปวดได้นั่นล่ะ
โอ้ยเนาะ เออนั่นแหละจะได้กะนะครับพี่น้องเบิ่งหมอลำนำกันมวลมวลเป็นเทือแรกครับได้ยินตั้งแต่ซื้อว่าศาลเจ้าไก่ต่อบ่ได้มาจากเทือ
ค่ะ
ตั้งแต่เฮ็ดหมอลำมาตั้งหกเจ็ดปีนะครับนี่เป็นเทือแรกก็ดีใจขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดงานด้วยนะครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็รวมไปถึงกรรมการผู้จัดการจัดงานสุภูทุกคนและที่สำคัญขาดบ่ได้ขอบคุณพี่น้องชาวศาลเจ้าไก่ต่อนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับขอฝากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาวนครสวรรค์พี่น้องชาวไก่เคียงนะครับเด้ออีกคณะหนึ่งนะครับเป็นหมอลำน้องใหม่
คณะกรรมการ ค่ะ
ไม่บบุหกปีละละสาแต่ว่าอันหมอลำน้องใหม่อีกคณะหนึ่งฝากไว้ครับนั่นก็คือหมอลำอลังการโชว์
ค่ะ
นะครับผู้ลงคนมาถามหาว่ากำนันแพทย์ไปใส่กำนันแพทย์ไปใส่กำนันแพทย์ไปเป็นหัวหน้าวงอยู่หมอลำอลังการโชว์นะครับเด้อบ่ได้มาน้ำโม อยากเห็นกำนันแพทย์พอกันวันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ป้าดยี่สิบสี่เดือนได้ก่อน
เอ้ย ยี่สิบสี่มกราคมธรรมดาถ้าที่ไหนเขามาละหอดกำแพงเพชรผุดเด้อ
ปาดอีหลีติแม่
อีหลี
ปานั่นติ
ไอ้ฟาร์มอะไรดีกีแลนด์
ฮะ
คลองขลุง
อืม
กำแพงเพชรพุ่นน่ะ
ป้าดไปหอดกระเพงเพชร
เมนบอดบอดโนกกับบอดนกนะครับเฮ็ดหมอลำสองวงครับ
เข้ามา ค่ะ
หมอลำเสียงวิหกแล้วก็หมอลำอลังการโชว์หมอลำอลังการโชว์กับนั่นแท้
ค่ะ ค่ะ
น้องคอปเตอร์นะครับน้องไอออนน้องไตสุวรรณยุพุนนะครับส่วนหมอลำเสียงหกเป็นนกพงศกรอ่าอาอายแล้วก็บอดโนแล้วก็อีสานะครับ
จ้า
บอกน้ำเขาบ่มวนแท้
นะ
ได้มาต่อ
เนี่ย
ข่อยมีสองซื้อ
เนี่ย
อลังนก
ช่วยจัด
แต่แจ้งไปทั้งสองวงกันละกันละ
อ่ะ
ฝากทั้งสองวงนั่นแหละครับพี่น้อง
อีลาบอกกับพี่น้องมาดิ
สวัสดีค่ะ น้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ค่ะอีลาก็ขอกราบขอบพระคุณความฮักความแพงจากพี่น้องแล้วก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะ คนฮักน้องอาอายนะคะ แล้วก็แม่อ้อหนองวัวซอค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่ฮัก
อ่า แม่ฮะพี่
พี่
แม่ฮักโคก
โค้กครับ
โคกนะคะ
แม่ฮักพี่
แล้วก็
ผม
โคก
ขอบคุณแม่ต๊อกสายไหมนะคะ
ขอบคุณแม่ต๊อกสายไหมด้วยนะคร
ขัอบคุณหลายๆบอกไก่ทอเฮ้ากันแล้วกัน
บมากมากไก่เนาะแม่ต๊อกสายไหม
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับขอบพระคุณนะครับผมอาหารการกินจากบ้านแม่ไล่ของคุณแม่ของแม่บิวเนสกอร์นะครับผมอยู่เพชรบูรณ์นะครับ
ครับ
นางอยู่ทางไหนนอกบ้านนี้ อ๋อมาขึ้นคือว่าเต้นเนาะมาขึ้นระเบียบเต้นตะเพียงแรกคนนี้หน่อย เอาน้ำแล้วไปซื้อเบียร์ ขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่อ้อยออสเตรเลียด้วยนะครับนะครับขอบคุณแม่บิวพร้อมนะครับผม
ครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุภูสุคนครับเอาบัดนี้สิส่งให้พี่น้องเบิงคอนเสิร์ต
ฟังล่ำตัวแม่บัดเนี่ย
โอ้ฟังล่ำเจ็บบัดนี้
ฟังล่ำเตยลำเพื่อนยาวๆแล้วก็ฟังล่ำน้ำกัน
แมน
เกาหลีผีน้อยมือนี้
ล่ำเรื่องเกาหลีผีหน่อยอีหลาออกล่ำเรื่องบ่ลูกมื้อนี้
ออกต้นเนาะปีนี้เพื่อนล่ำเรือง
ออกบ่ ออกยุติ
แม่นค่ะ
อีหลาบอกพี่น้องลูกออกตอนไหนลูก
อุ้ยหนูออกว่าเด็กดอกค่ะ แต่ว่าหนูออกเช้า
คือออกเข้าออกจากมุกจากมุกจากมุก
ไปตีห้าตีห้า
ออกตีห้าจ้ะ
ตีสี่สนอกพ่อพิษตีสี่
ตีห้า
เอา บัดนี้เสียพี่น้อง ไม่ยังครับ เออเขาสิล่ำไปฟังอยุติหาเด้อพอเด้อ
อยู่คือเก่าครับพอกัน
โยคือเก่าครับโยมวลน้ำกันครับบ่บ่ได้มากง่ายๆดีนะครับ
เอาพี่น้องฟังลำเพื่อนแล้วก็ฟังลำเดืองน้ำกันขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
กองลำเพลิน ดังแน่น แน่น แขนก็ลอ อยู่ทางใน